ไก่ม่วง Whoa!
It's good.
Just say that not.
เก้าสิบแล้วเลยคะ
หนึ่งร้อย
โอเคหนึ่งร้อยแล้วอะไร อะไรคะ
Ta-da!
อะไรเอ่ย โอ้โห
Um,
มันคืออะไรไหนแม่ดูสิ
um,
อ๋อ <laughs> ไก่งวง
turkey มันคือไก่ม่วง
ไม่ใช่ไก่มวงลูกไก่งวง
ไก่งวง
โอ้เลี่ยมทำเหรอลูก น่ารักจังเลย
โอ้มันออกแล้ว
โอเค ไม่เป็นไร
ไก่ม่วง
ไม่ใช่ไก่มวงลูก ไก่งวง งองู ไก่งวง
ไก่ ไก่ม่วง
<laughs> ไก่งวง
ไก่งวง
โอเค อย่างนั้นแหละ เก่งมาก เก่งมาก
แล้ว
ดูผลงานของเจ้าเลี่ยม
มัน โอ้โอ้
โอเค
เสี่ยว
อ่ะ
Right. โอเคครับแม่ครับ Let's put some in there.
โอเค
เออรีบที่ได้
เดี๋ยวมันหกเนี่ยไหมแม่ยกก่อนเอา
That's it.
พอแล้ว
ลูกจะมากินเหรอ
ครับ แล้วแม่ปิดก่อน
หรือร้อยมันหนักไหม
หนักสิครับ ไม่ เออเอาไอ้นี่ให้นกกิน โอเคเรียบร้อย ไปเข้าบ้านเราหนาว
เนาะมันจะกินแล้ว นะครับ
นะ
แล้วมันจะมาแล้ว
มาเร็วเข้าบ้านเร็วเลี่ยมอยู่แล้วนกมันไม่มานะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเร็วลูก อย่าเพิ่งแกะ
สวัสดีครับ
ทำสวยๆเอาใหม่สิ สวัสดีครับสวย
สวัสดีครับ
ๆ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
สวัสดีครับ
ทำ ทำอย่างนี้ โอเค แล้วก้มหัวลง สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้แม่บีจะพาน้องเลี่ยมนะคะ ทำราดหน้าหมี่กรอบ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แม่บีจะทำให้ครอบครัวกินเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยเนาะ โอเค วันนี้แม่บีจะใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ แล้วก็มาสไลด์ก่อน เป็นชิ้นบางๆเนาะ เล็กใหญ่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เอาที่เรา ชอบเราถนัด ไม่ต้องตามใครนะคะ
ไม่ใช่แวมไพร์มันแค่เหลี่ยม
อันนี้แม่หั่นหมูอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาหมักหมูไว้ก่อนเนาะ ผงปรุงรสหมูค่ะ ใส่ลงไป ซอสปรุงรสนิดนึง ใส่พริกไทยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ หน่อยนึง ทีนี้ก็ขยำนวดให้มัน เข้าเนื้อเข้าหนังเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักสิบนาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ เส้นที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น
ดู
บะหมี่ไข่นะคะ
ดู
ซื้อมาจากร้านเอเชียหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนจัดๆนะคะ ทีนี้ก็เอาหมี่ลงไปทอดเลย เห็นไหมเนี่ย
โว้
โอ้ ไม่ทันแล้ว ไปแล้ว โอ้ เห็นไหมมันฟูกรอบขึ้นมาเลย หนาเกินไปป่ะลูก
หนามาก มันหนา perfect นะครับ
มันก็จะกรอบอร่อย เห็นไหม โอเค ชุบ เรียบร้อย แล้วก็พักให้มันสะเด็ดน้ำมัน
ว้าวเยอะมากอะ
อือฮึ
แล้วก็จะทำอีกก็ได้เหรอ
ทำอีกค่ะ ดู
Whoa!
<laughs>
สวยมาก
เป็นไง
สวยมาก
เอาเอาชามมาให้แม่ใส่เร็ว สะเด็ดน้ำมันนะลูกตรงนั้นเอามาให้แม่เร็ว ยกมาโอเค ขอบคุณครับ
No, let me hold.
ระวังมันร้อนนะ เอา อะไร เอ้ยเอามือหยิบกินสิลูกกัดกินอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
เอา ไปเอาไปตั้งไว้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันร้อน
This page, this book has one hundred forty-nine pages. one hundred forty-one. That's it, one hundred. One more. That the doctor said. The doctor said there was a tree falling down on the road. Then, then it's a tree. As you in the face like you. Sit down, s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 it down.
อะไรเป็นไง
Back up. Uh, now I want to get this now. I'm shopping. Welcome to us. Welcome to the food petrol store. Yeah. And there's food made up. There's how much face my I was shooting at the power. Three more days late, there was a world full of candles and in totally candles.
อันนี้เขาเป็นเห็ดที่กินได้นะคะกินสดๆได้อร่อยด้วย
Four days years ago,
อือหือ
it was two weeks.
อืม
Six. Like that.
Plus three times two.
ผสมแป้งมันลงไปลูก เอาคนให้เข้ากันทีนี้
รีบขึ้นได้ครับ มันเหมือนนมไหมครับ
อือหือ
แม่ทำนมเหรอ
ไม่ใช่นมครับ
แม่คือทำอะไร
มันคือแป้งมันละลายน้ำลูก เอาไว้ใส่ในซอส อันนี้ก็เป็นกระทะที่เราใช้ทอดหมี่เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอามานำผัดต่อเลย ใส่หมูลงไปผัดก่อนเลย
และ น้ำตาล
ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึงนะคะ เอาเห็ด ที่สุกยากๆนะคะ มาผัดก่อนเลย ใส่ผักที่เหลือลงไปนะคะ เราเติมน้ำลงไปนะคะ
Daddy. Like this, Daddy. แม่แม่แม่ชอบที่เรียนรีคอร์ดเหรอ
ครับผม
แล้วก็ทำ
โอเค นี่ค่ะ หมี่กรอบราดหน้าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือกินกันเลยค่ะ Guys, dinner done. Time to eat.
อืม So what do you think about ราดหน้าหมี่กรอบ
It's good.
Good.
ยังชอบมัน
But what are these?
เลี่ยมชอบมันอ๋อ มันคือ
What are these curry things?
มันคือไอหมี่เหลืองลูกบะหมี่ noodles อะ
It doesn't look, it doesn't feel or look like noodles.
มันกรอบไงแม่ทอดมัน
แม่ครับอันนี้คืออะไร
คือผักลูกมัน healthy มากเลยกินเข้าไป อืม
อันนี้ให้แม่มันมันเห็ด
อือหือ มาแม่กินอ่ะอืม อร่อยมากเลย อืม แล้วตัวเองจะกินอะไรอันเนี้ย
Oh, oh.
So you're reading all your books, Luna?
อืม อือหือ
Um, I'm reading all my books right now.
How was the taco book?
Really good.
อันนี้สองของแม่
ของเลี่ยมนั่นแหละลูกของแม่มีแล้ว อือหือ อือหือ
อืมอืม
เลี่ยมทำอะไรลูก ทำความสะอาดโต๊ะ
Don't close it.
That's what we do at, at school. We, the teachers don't do the cleaning.
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
We do the cleaning.
เรายังไม่อิ่มให้โอเคมาขยัน อะไรตอนนี้นี่
And, and everybody it has to go like this with their trays and lunch boxes for the cleaner to go back.
อ๋อโอเค เอาเอามาเอาเช็ด ไม่ต้องเอานี่ออกด้วยเอาโอเคเอาเช็ด มาขยันอะไรตอนนี้เนี่ยเสร็จยังคะ
มันต้องมีอีกน้ำ
มันต้องมีอีกโอเคโอ้ยมาขยันอะไรตอนนี้ <laughs> พี่ลูน่ายังกินไม่อิ่มเลยลูก
No, I got there's there's some water.
ระวังมันร่วงใส่หัวนะลูน่านะ มันมีซอสนั่นน่ะลูก
There's a little bit of water, and that's it.
โอเค โอ้สะอาดมากเลย โอ้ขอบคุณครับ
I do this every day.
เอาช่วยกัน
I'm used to it.
ให้พี่ลูน่าเช็ดให้แห้งนะ
Really?
ตรงโน้นนะลูกมันเปียกเออเลี่ยมเลี่ยมพอแล้วลูกมันเปียกเกินไปพอแล้ว เออเก่งมากเลย
Hmm.
โอเค ขอบคุณค่ะลูก
เสร็จแล้ว
โอเค เก่งมากเลย
High five.
ไอฟ้าเย้ เย้ เย้ เออ พอแล้วพอแล้วไฮไฟโอ้มือแม่จะหักอะไร
Super punch. Ah!
อ่า หน้าตรงนี้ เอาแค่นี้พอ นี่เราก็เอาเปิดไว้ในห้องอย่างนี้นะคะ เพิ่มความชื้นในอากาศเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศแห้งมากเลย มีหน้าอ่านหนังสือค่ะทุกคน ไม่อยากรบกวนนาง โอเค เดี๋ยวเจ้าเลียมยังต้องกินยาอยู่นะคะ อันนี้เป็นยาลดน้ำมูกเนาะ อ่ะ เลียม กินยาลูก กินยานะครับ หมดยัง เก่งมาก เอาน้ำไหมครับ
ค่ะ
เอา
หนูจะเอานี้ the one
อือหือ
hundred twenty-five มันอยู่ตรง
อ่า กินน้ำ กินน้ำแล้วไปนอนลูก
อันนี้ว่า one hundred twenty-five years old เหรอ
ครับ กินได้เลย
เหรอ
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่นะคะ ดื่มได้จากก๊อกเลย น้ำประปาที่นี่สะอาดมากนะคะ ดื่มได้เลย อืม เก่งมากครับ เอาไหมเอาอีกตรงนี้
One, two, three, four, five.
อันนี้เป็นภาษาไทยสิ นับ อันนี้เลขอะไรคะ
โอ้โอลิมโตหนึ่งสองสามสี่ห้า
อือหือ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม สิบแล้วอะไรทีนี้
ยี่สิบ
โอเค
สามสิบ
เอา
สี่สิบ
อือหือ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
อือหือ
แปดสิบ
แปดสิบ
เก้าสิบ
อือหือ เก้าสิบแล้วอะไรคะ
หนึ่งร้อย
โอเค อ่ะ ทีนี้เลี่ยมก็เล่นแท็บเล็ตได้นะครับ น้องเลี่ยมมีเวลาเล่น สี่สิบห้า นาทีเนาะ เรา set timer ไว้ในแท็บเล็ตนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าเนาะ Daddy ก็เข้านอนเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายเนาะ ส่วนพี่ลูน่าก็อ่านหนังสือกินยาแล้วก็จะนอนเหมือนกัน ส่วนเราสองคนแม่ลูกเลี่ยม สวัสดีครับก่อนลูกหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ย